แก๊ปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
สั่งแก๊ปไปมาหาวีทงวีทีอะไร
ใคร ใครคิด BT เลบีเลิฟทีใครคิด เดี๋ยวใครคิดก่อนใครเป็นคนที่เริ่มคำแรกและใครเป็นคนก๊อปก่อนคนที่สอง
วี ต้องเป็นวีด้วยนะไม่ใช่ทีวีนะเพราะว่าเด็กๆไม่ดูทีวีแล้วเดี๋ยวนี้เด็กๆไม่ดูทีวีแล้วเด็กๆเล่นแต่ TikTok คือเล่นแต่ YouTube คือ
ก็แหนมเนืองมันไม่ได้บอกเนาะ แหนมเนืองอุดรด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวก็จะหาว่ามาจากอุดรจริงๆเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ใช่อุดรแหนมเนืองอุดรมันแบบตุ้มๆเล็กๆเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แหนมเนืองแหนมเนืองอุดรที่
ไม่ใหญ่มากเนาะ
แบบต้องบอกเลยอ่ะเห็นบังข้าวหลามไหม ที่ บังข้าวหลามกุมภาวาปีอ่ะแถวนั้นอ่ะผ่านไปมันต้องเจอไง
อย่าโม้เลยหักในเข้าไปแล้วน่ะโสดมา10 ปี
ไม่ไม่
พี่วี พี่วีหูพี่วีหู
ไม่ยืนยันอยู่ตรงนี้ว่ามันยังใช้งานได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่พี่วีแต่พี่วีรู้ตัวไหมว่าตอนนี้ life coach ตัวเองก่อนเลยพี่วีอ่ะหน้าไลฟ์พี่วีเปลี่ยนมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
หน้าพี่วีมันเปลี่ยนการคุยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมก็คุยอย่างนี้ก็เป็นไร ทำไม
เอาตัวเองก่อนหูแดงไปหมดตาก็เยิ้ม
เปลี่ยนยังไง ฟิลเตอร์มั้งคุณแต่หูเนี่ยไม่แน่ใจเริ่มไม่แน่ใจหูแล้วกู
ดูกัญชาหรือเปล่านี่ ใช่ไหมเด็กๆเด็กๆรู้สึกไหมว่าเขาแบบยิ้มจนแบบเหมือนยิ้มจนเหมือนโบท็อกซ์ตึงไว้อะ ยิ้มตลอดเวลาแล้วก็หูแดงๆแล้วก็ตาเยิ้มๆอะ
เออหูแดงจริงว่ะคุณหูแดงจริง
นี่ตอน พี่วี ตอนเนี้ยเหตุการณ์มันเปลี่ยนมันเป็น VT จริงๆแล้วนะ เมื่อตอนกลางวันอ่ะมันเด็กเหมือนว่าเราอ่ะยังเป็นคนที่ลุกบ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 ุกใช่ไหม แต่ตั้งแต่พี่วีโกนหนวดเนี่ยตั้งแต่พี่วีโกนหนวดอ่ะ เด็กๆเขาเขียนเป็น VT กันหมดแล้วนะไม่มีไม่ หาว่าพี่วีวี love T แล้วล่ะตอนเนี้ย เพราะว่าหน้าพี่วีมัน เหมือนแบบคนหูแดงแบบเขินอะไรตลอดเวลาแล้วตาก็เยิ้มๆเหมือนคนเมากัญชา แล้วคนบ้าอะไรนั่งไลฟ์ อยากให้เขาเข้ามาไลฟ์ด้วยรอน้ำก็ไม่อาบ น้ำก็ไม่อาบบ้านก็ไม่กลับ คืออะไร หอมไหม
อ่า
หอมไหม หอมเหมือนเดิมไหม
แล้วอะไรที่กินดิจะเอากินดิ
ถ้าใครได้อยู่ใกล้ๆพี่วีบ่อยๆหรือว่าใครไปงานแล้วเคยเจอพี่วีจะรู้ว่าพี่วีอะตัวหอม
อืม
ใช่ไหม พี่วีใช้น้ำหอมอะไร
ใช่
ใช้น้ำหอมอะไร
อ๋อน้ำหอมธรรมดาก็ไม่ค่อยได้ใส่ฉีดน้ำหอมอะไรปกติก็ไม่ค่อยได้ฉีดน้ำหอมก็
บอกได้ไหม น้ำหอม
ไม่
อ๋อแสดงว่าหอมจากน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ใช่ใช่ประมาณนั้น ก็โอเคก็ ช่างมันเถอะเรื่องน้ำหอม
พี่วีแล้วหนูออกไปเมื่อกี้หนูแอบเข้ามาฟังอ่ะ หากันจนเจอยังไม่จบอีกเหรอ หากันจนเจอยังไม่จบอีกเหรอ
จบแล้ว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 
ลองด้วยกันนี่ภาพมาเลยนะถ้าลองด้วยกันอะภาพนี่แบบ แต่คุณต่ออยากร้องไอ้นี่คู่มากกว่ากะลา
เพลงอะไร
พี่วีรู้ไหมว่าเป็นเพลงที่แบบเราชอบมากเลยอะ
เพลงอะไรเพลงอะไร
นั่นแหละเพลงที่แบบ จับมือกับฉันภูมิใจแค่ไหน
นี่ไงก็ชอบจริงๆก็ชอบเพลงนี้
เธอ มันชื่อเพลงอะไรนะคะ
ไม่งั้นไม่ร้องให้ฟัง ฮะ ใช่ฉันหรือเปล่า
อ่า ครูต่อนะก็เป็นคนที่แบบเป็นคนอย่างในเพลงนั่นแหละเป็นคน feel แบบว่าชอบดูถูกตัวเองชอบน้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง ก็เลยชอบเพลงแบบเนี้ยชอบเพลงแบบ เธออายใครไหมที่เดินกับฉัน จับมือกับฉันภูมิใจแค่ไหน
จริงๆแล้ว
พี่สิงห์จะ
จริงๆแล้วมันไม่ต้องขอหรอกเพลงนี้มันถ้าเรามีความรู้สึกถ้าเรามองปุ๊บเราจะรู้ว่าเขารู้สึกยังไง อะไรอย่างเงี้ย ก็
พี่วียังสบายดีเนาะ
เลยถาม
พี่วียังสบายดี
วันนั้นก็เลยถาม อะไรสบายดี
พี่วียังสบายดีนะ
สบายดี
ใช่ใช่ไหม
ไม่ได้เมาไม่ได้เมายา โควิดแต่อย่างใดตอน
วัคซีน เออเออเออ
อุณหภูมิกูปกติปะวะ36
อืม เอ
ปกติ
อ ใครไม่ขึ้น ทำไมนะเมื่อกี้พี่วีจะเล่าอะไรนะ
ตอนนี้
ลืมอีก
ก็เพลงหากันจนเจอจริงๆมันมี story ก็เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วรอบหนึ่งได้ฟังไหมเมื่อกี้
ได้ฟังนิดนึงว่าเออไม่เคยมีน้องๆคนไหน ร้องด้วยเลย
มันเป็นเพลงแรก
ใช่ไหม
เรารู้มีความรู้สึกว่าทำไมเพลงนี้มึง ทำไมกูหาคนร้องคู่ยากจังวะ แล้วกูเป็นเพลงคู่ที่มันต้อง feat กันเนี่ยมันต้อง คือในช่วงนั้นเนาะมันก็เป็นเพลงที่แบบค่อนข้างที่เราเป็น
กบกบ
รุ่น กำลังจะฝึกกำลังจะตั้งใจกำลังจดจ่อเลยว่าเฮ้ยมันหายากจังวะต้องหาสักคนหนึ่งที่จะร้องเพลงนี้คู่กับเราให้ได้
อืม ไม่คือนี้คือนี่เพลงนี้มันมีประสานพี่วีมันเลยทำให้แบบคนกลัวแล้วก็ไม่อยากแตะต้องอ่ะแล้วประสานเพลงนี้มันยากมันแบบ เรายู่อะไรอย่างเงี้ยคือมันมี เมโลดี้มันยากคนก็เลยพยายามจะหลีกเลี่ยงไปอะไรอย่างเงี้ยคือต่อคิดว่าแล้วสูง สูงนะเพลงนี้ร้องยากคือตอบวันนั้นคืออยากให้ต้องให้พี่ตุ่นมาช่วยเลยให้พี่สาวมาช่วยเพราะว่าร้องเองไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ร้องไม่ยากหรอก ถ้าร้องออกจากใจมันก็ไม่ยากเลยนะ
อืม แล้วเดี๋ยวเราจะลองคู่กันใช่ไหมเราจะมีงานได้ลองคู่กันใช่ไหมเราจะต้องลองคู่กันใช่ไหม
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวต้องจัดการก่อนว่าเราจะได้ลองคู่กันไหมเดี๋ยวต้อง FC ต้องรอลุ้นนะครับว่าเราจะได้ลองคู่กันไหมเนาะ ในงานคอนเสิร์ตครับ
พี่สิงห์จะยอมไหมประเด็นพี่สิงห์จะยอมไหมป่านนี้พี่สิงห์นั่งห่วงพี่วีแล้ว
จริงๆแล้วเรื่องการ ทำโปรดิวเซอร์เรื่องจัดคิวก็พี่วีนะ
ใช่ไหม แกหน้าที่ตัวเองตอนนี้นั่งห่วงพี่วีอยู่นะอยู่ห้องนั้นแหละ ห่วงมากแล้วนะตอนนี้
ไม่หรอก ก็ไม่ได้ห่วงหรอกจริงๆแล้วก็อยากให้ เขาไม่อยากให้เรา เขาไม่อยากให้เรา อันนี้มากกว่าคือจริงๆแล้วพี่วีก็เป็นคนที่แบบโฟกัสเรื่องงานทำงานทำงานไม่เคยมีใครมาจีบแล้วก็ไม่เคยมีใครจีบติด แล้วก็ไม่มีใครที่จะกล้าเข้ามาจีบคุณนึกไหม เพราะว่าด้วยประตูแต่ละด่านเนี่ยมันแรงมาก ด่านแต่ละด่านมันเยอะมากจริง
อืมอืม
ๆบางคนเข้ามาเจอปุ๊บก็สั่นแล้วก็มีบางคนเงี้ยก็อะไรเงี้ยไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยกลัว อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกแล้วว่ามาพร้อมรถถังและปืนกล
เออก็มีคนบ้าๆอย่างเงี้ยก็
โอ้มา
บ้าๆอืม
โอ้พี่วีอย่ามาพูดเลย พี่วี ครูต่อเดินตามพี่วีมาหลายงานแล้ว
จริงเหรอ
ก็เดินแบบไม่เรารู้สึกว่าเราอยากคุยด้วยเฉยๆแบบก็ชอบสไตล์อะไรเงี้ยแต่เราก็มั่นใจว่าเป็นเกย์แหละเราก็แบบเข้าได้แบบสบายใจแล้วก็จะแบบ เราก็แบบเข้าไปสวัสดีตลอดสังเกตสิเข้าไปสวัสดีตอนที่ร้องเพลงคู่มะขามเราก็ยังแบบ
เดี๋ยว
ซ้อมให้ซ้อมเต้นก็ยังเข้าไปแซวเลย
วัน วันซ้อมที่ฮอตรงขอนแก่นรู้สึกว่าเดินมาถ่ายรูปหลายรอบนะเห็นอยู่
<laughs> แล้วก็เจอคนดึงหน้าใส่อะเนาะเป็นอะไร เป็นอะไร
เป็นอะไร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 
เออแล้ว
แล้วก็เดินมาก็ยิ้มแล้วก็หมุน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 เป็นอะไร
แล้วพี่วีทนผู้หญิงเยอะแบบนี้ได้ไหมคะ
ต้องมีใครสักคนที่เอาเราอยู่
ถามให้ ถามให้ FC นะถามให้ FC นะแบบไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองเดี๋ยวหาว่าโอ้โหออกตัวเยอะแยะถามว่าพี่วีทนความเยอะของผู้หญิงสมัยนี้ได้ไหมแบบ อย่างเงี้ยหมุนตัวไปหมุนตัวมาถ่ายรูปไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดอ่ะ
โอ้ยนี่น้อยน้อย น้อย บอกเลยว่า น้องๆในค่ายเนี่ยก็เป็นอีกบททดสอบหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า กูผ่านจุดนี้มาได้นะ
ก็คือผ่านชะนีน้อยหอยสังแบบ มาได้แล้วเยอะทุกคนใช่ไหม
ได้มันเป็นเรื่องปกตินี่คือน้อยเลยนี่บอกเลย แค่นี้ยังน้อย
นี่มีคนเขียนว่าพี่วีชอบคน perfect เรื่องงาน โอ
ก็ช้อบ
ย
perfect เรื่องงานเรื่องการทำงานเรื่องอะไร
เวลา ทำงานซีเรียสป่ะคะ
ทำงานถึงจุดที่มัน peak สุดก็ซีเรียสก็ซีเรียสแต่ว่าถึงจุดที่ relax ก็ relax นะถ้างานไม่เสร็จ
เวลา peak สุดซีเรียสไม่ได้นะ เวลา peak สุดต้องปล่อยวางต้องปล่อย
ต้องเสร็จก่อนงานต้องจบก่อน
อ๋อ
จะเล่นอีก
อ๋อ
แต่ว่าบางที
เดี๋ยวนะพ่อใหญ่สิงห์ เพราะว่าพี่สิงห์โพสต์เรียบร้อยแล้ว
พูดว่าอะไร
ใครรู้มั้งพี่สิงห์ โพสต์ว่าต้องจบด็อกเตอร์ก็ฮูว่าเธอกำลังเปลี่ยนไป
อะไรวะ
พี่สิงห์ เห็นไหมพี่วี บอกแล้วว่าพี่วีอย่าเปลี่ยนไป
อะไรวะ ไม่ได้หมายถึงเราแหละมั้งไม่ได้หมายถึง
เออเขายังไม่แซวเราหรอกพี่สิงห์เขายัง พี่สิงห์เขายังไม่ค่อยแซวครูต่อรักหรอกเพราะว่ายังแบบ หลายๆครั้งแบบครูต่อต้องแบบเริ่มพูดเล่นก่อนเขาถึงกล้าพูดเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะดูครูต่อรักก็ดูเป็น
<laughs> เดี๋ยว
อะไร
แต่คอมเมนต์เนี่ยเขาหมายถึงเราหมดเลยนะเนี่ย FC เนี่ย
<laughs> ก็เด็ก FC ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
FC โยงดีดี
เขาโพสต์เรื่องเพลงมั้งบ่ต้องจบด็อกเตอร์กะฮูว่าเธอกำลังเปลี่ยนไป เขาชอบเพลงใหม่ไทยมากจริงๆไม่มีอะไร
ใช่เด็กๆเด็กๆไปโพสต์เบาๆไปเม้นเบาๆลูกเดี๋ยวเขาจะเม้นหน้าครูต่อรักเอาเดี๋ยวไม่ได้เข้าไม่สอนนะสิงห์เรคคอร์ดอ่ะเดี๋ยวอีปีแอร์ไล่ออก
FC อ่ะ
ปีแอร์ไล่ออกจากสิงห์เรคคอร์ดไปอยู่สิงห์มิวสิกนะคราวเนี้ย
แต่อ๋ออะไรออกเดี๋ยว
สักพัก
มาสมัครสิงห์
เป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้านนะไม่เป็นครูไม่สอนใครแล้วเบื่อแล้ว ถ้าไปสิงห์เรคคอร์ดถ้าไปสิงห์มิวสิกน่าจะได้สอนไอ้นุกอ่ะ
เป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้าน
แล้วทำไม แล้วทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้น ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้น
โอเค ไม่ก็เป็นแม่บ้านต้องเป็นแม่บ้าน เราโอเคได้ เดี๋ยวรับ
เป็นแม่บ้านไม่เป็นแล้วครูขี้เกียจสอนไอ้นุก เป็นแม่บ้านค่ะเป็นแม่บ้านคน
เอาสัญญามาเซ็นด้วยปีต่อปีสิ
รีดผ้า ก็ส่งร้านรีดเป็นซักผ้าก็ส่งร้านซักรีดเป็น ส่งร้านเป็นเอาไปส่งร้านขับรถไปส่งร้านได้ไม่ต้องห่วงกับข้าวสั่งแก๊ปได้สั่งแก๊ปเป็นสั่งแก๊ปเก่งมากรู้หมดโปรโมชั่นอะไรลดราคาเท่าไหร่ ดูแลได้ขนาดนี้อืม
ตอนนี้มีปัญหาการสั่งข้าวกินอย่างเงี้ยนะ
พี่
จะกิน
อะไรนะ
มีปัญหาการสั่งข้าวกินคือปัญหาใหญ่ระดับ โลก
คือว่าจะกินอะไรอย่างเงี้ย
สั่งข้าวกินไม่เป็นจริง
สั่งแก๊ปไม่เป็นหรอ
คือไม่ใช่สั่งไม่เป็นคือสั่งเป็นแต่ว่าไม่ทำไม่เป็นคือเก่งสุดก็คือสั่งอเมซอนมากินที่ออฟฟิศ
ระวังสั่งมาแล้ว แก๊ปมาจอด7-8 คันอะเหมือน confirm order เยอะไปหมดอะแก๊ปมาหน้าค่าย7-8 คันไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณต่อรัก ดูแลเองอยากกินอะไรบอกโทรบอกเลยบอก เดี๋ยวสั่งให้
เพราะทุกวันนี้ต้องจ้างลูกน้องดูแลจ้างลูกน้องดูแลกาแฟร้านกาแฟเยพรเนี่ยพอร้านเปิดลูกน้องก็จะวิ่งไป
วันวันหนึ่งกินกาแฟกี่แก้วเนี่ย
ก็แก้วหนึ่งสองแก้ว ตอนนั้น
อืม แต่ว่า เออ เออ ยังไงก็ขออนุญาต say good night เพราะว่าตอนนี้ตี 1แล้วปกติคุณต่อนอนไม่ค่อยดึกนะพี่วีปกติจะนอนแบบว่า
เอา
ปกติจะนอนแบบว่า นอนเร็วค่อนข้างนอนเร็วสมมติว่าเวลาแต่ก่อนแบบสมมติว่าช่วงปกติไปสอนบ้านสิงห์3-4 ทุ่ม5 ทุ่มกลับมาก็หลับแล้วเพราะว่ากลัวเป็นผู้หญิงแล้วกลัวแก่เร็วแล้วกลัวแบบ กลัวแก่กว่าผัว นึกออกปะ ยิ่ง ยิ่งสมมติว่าจะได้ผัวเด็กกว่า5-6 ปีเนี่ยไปกันใหญ่เลย ก็เลยต้องแบบดูแลตัวเองดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ดี ดีใจที่วันนี้ได้เห็น ไลฟ์ของพี่วีเป็นสีชมพูนะคะดีใจที่เหมือนแบบไม่เคย เรารู้สึกว่าแบบ ไม่ เราทำให้ทุกคนได้เห็นพี่วีเวอร์ชันเนี้ย
ไม่เคยมีใครเห็นในเวอร์ชันนี้จริง ไม่มีใครที่จะผ่านด่านนั้นเข้ามาได้เลยคือผ่านพอเหมือนจะผ่านแต่ก็ติดคุกหมดจริงๆเข้าใจไหมเนี่ยก็คือไปดูใน story ได้ตอนที่คุยนั่งเล่นบ้านสิงห์พี่สิงห์เป็นพิธีกรเนาะ ก็ไปนั่งคุย คือมันจะมีคนที่พยายามที่จะมายุ่งมาเกาะแกะเข้ามา คุยมาตีสนิทเข้ามาทำอะไรเงี้ย คือจับติดคุกหมดเลย เหมือนกับคนบุกรุกอ่ะนึกออกไหม
อืม
<laughs> เหมือนกับคนบุกรุกจะเข้ามาแล้วทีนี้เราก็
อืม
ทำโดยการที่เราไม่คุยกับเขาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเฮ้ยพี่ไม่คุยกับมึงอาทิตย์หนึ่งนะอันนี้กูไม่ชอบเฮ้ยพี่ไม่คุยกับมึงเดือนหนึ่งนะ2 เดือนทุกคนติดคุก นี่คือสาเหตุ เหมือนไม่ผ่านเข้ามาเหมือนไม่ผ่านเข้ามาเนี่ยไหมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไม่คุยด้วยนะ อาทิตย์หนึ่งคือในอาทิตย์หนึ่งเราจะไม่คุยกับมันเลย จนกว่าจะนับครบอาทิตย์สุดท้าย โอเคหมดแล้วนะคุยกันได้ปกตินะเจอหน้าทักทายได้มีอะไรชวนกันกินข้าวได้อะไรได้อะไรเงี้ยเนี่ยไหม <chuckles> เป็นอย่างนั้น
จริงเหรอ
<chuckles>
จริงเหรอ
จริง จริง
เหมือนคุณตอบบินบินข้ามมานะบิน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 แล้วก็ข้ามไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ อันนี้ไม่ใช่บินอันนี้ชนกำแพงกูพังหมดเลยบัดดานเดิน
อุ้ยจริงเหรอ
จริงเหมือนกับ
จริงจัง
เขาประกาศเคอร์ฟิวแล้วทีเนี้ยมันมีรถด้วยนะมันชนกำแพงพัง แล้วก็เจอเด็กน้อยคนหนึ่งนั่งปัญญาอ่อนอยู่ข้างในแบบ ยิ้ม อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย เนี่ยเป็นคนเล่าอะไรก็เขินแบบทำให้คนเขินไปได้เนาะ
ก็จะเป็นประมาณนี้
เล่าอะไรก็แบบเป็นอย่างเงี้ยเป็นคนแบบนี้เราอ่ะ
จริงๆนี่คือตัวตนจริงๆจะเป็นอย่างนี้เป็นคนที่แบบยิ้มเก่งแล้วก็เป็นคนที่แบบ เข้าได้กับทุกคนอย่างบอกว่าเป็นคนที่เข้าได้กับทุกคน บางทีเราก็บางคนหลายคนออกมองว่าเราเป็นคนที่แบบ perfect perfect นะต้องการที่จะ
ใช่ใช่ใช่ดูเป็น perfect
มีคนที่มาชอบ
เป็น perfect man
ไม่ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะบางทีก็มีผู้ชายเข้ามาจีบก็มีเขาบอกประมาณว่าเราเป็นหรือเปล่าเขาก็ชั่งใจอยู่ว่าเราเป็นไหมแล้วเราก็บอกปฏิเสธเข้าไปว่าเราอ๋อ
อืม
ผมไม่ได้เป็นนะอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็มีความ ผมเป็นอย่างนี้ของผมอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย เพราะเวลาผมอยู่กับน้องๆอยู่
อืม
กับน้องผู้ชายอยู่กับน้องผู้หญิงหรือว่าอยู่กับน้องใครก็ต้องสังเกตดูดีว่าผมจะเข้าได้กับทุกคน ไม่ว่าจะมันจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม
ใช่ใช่ใช่ ก็เราจะดูออกเราดู story กันมาเรื่อยๆเราก็รู้ว่าพี่วีแบบดูเด็กๆรักเนาะเออเขาก็เลยดูอบอุ่นไปแล้ว ในภาพของ TikTok อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาดูคนอบอุ่นไปแล้วล่ะแล้วก็ แต่ที่อบอุ่นสำหรับเราอ่ะเราชอบที่เขาคุยกับเราแต่จริงๆแต่ทางที่เขาหน้าบูดอ่ะ เราว่าผู้ชายแบบนี้มีเสน่ห์ พอแล้วชมพี่วีทั้งวันแล้ววันเนี้ย
เดี๋ยวก่อน 3,500 ที่ดูอยู่นี่อะไรก่อนเนี่ยตี
อะไร
1แล้วเนี่ย มาดูอะไรก่อนเดี๋ยว
ใช่พี่วีต้องภูมิใจว่ามีแต่คนรักพี่วีขนาดไหนอะทุกคนเหมือนแบบ ว่า พอพี่วีมีอะไรแบบนี้ต้องรีบเข้ามา take care ดูแล support ว่าพี่วีรู้สึกยังไงอยู่เป็นยังไงพี่วีเป็นอะไรวะเมายาปะวะหรืออะไรปะวะอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่
ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนมันจะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่มีอะไรรีบร้อนอยู่แล้วเพราะเราก็อยู่กันไปอีกยาวนานแล้วก็จะไม่ให้เสียเรื่องงานไม่เสียแน่นอนเพราะว่า พี่วีเป็นคนน่ารักครูต่อเอาอยู่
ครับ
นี่กินข้าวมาหรือเปล่าคะวันนี้เห็นแต่ไปมีเห็นเรื่องไม่กี่เรื่องที่ทำก็คือไลฟ์เสร็จโพสต์แล้วก็โกนหนวด แล้วก็ไลฟ์นี่กินข้าวมาหรือยัง
กินข้าว ก็กินมีน้องสั่งซื้อข้าวมากินอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กินเนี่ยว่าจะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวก็ออกไปไม่ได้เพราะว่าต้องสั่งแก๊ปมากินที่ออฟฟิศไง
อืม อืม
เพราะเราอยู่ในช่วง
ดูแลตัวเองจะได้
ตัว
ดูแลตัวเองจะได้เจอกันไวๆอยากรู้ว่าเจอกันครูต่อหลังจะทำหน้ายังไงวะทำหน้าไม่ถูกหรอก
นะ เจอหน้าพี่วีอาจจะ จริงๆวันนั้นอาจจะ กำแพงอาจจะสร้างขึ้นใหม่เสร็จแล้วนะแข็งแรงกว่าเดิม
น่ากลัวมาก
กลัวไหม
น่ากลัวมาก
กลัวเหรอ
จริงเหรอ น่ากลัวมาก ไม่แล้วช่วงนี้ทำคะแนนไม่ได้เลยไงจะคือจะให้นั่งร้องเพลงหากันจนเจอทั้งวันทั้งคืนที่เก็บกักตัว ไหวไหมล่ะ ไหวไหมหากันจนเจอทั้งวันทั้งคืนเพื่อให้แบบ โอ้ยตายตายตายพี่วีอย่าพึ่งสิพี่วีก็ ช่วงนี้ช่างปูนช่าง สถาปนิกเขาไม่ทำงานกันเขาไม่สร้างกำแพงกันหรอก
คือตอนนี้ไม่หรอกตอนนี้เขารู้แล้วว่าเราเป็นคนยังไงนี่คือแหละที่ บุคลิกหนึ่งที่ เก็บมานานมากนะครับคือเป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้ เป็นคนที่ยิ้มพูดยิ้มอารมณ์ดีแล้วก็ร้องเพลงอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบสนุกสนานแล้วเป็นคนที่สนุกสนานเป็นอารมณ์ที่แบบเก็บไม่ให้ใครรู้ยากมากว่าเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเรามีจุดอ่อนไงแล้วเพราะฉะนั้นเราต้อง
อืม
เอาจุดแข็งมาก่อนเลยคือกำแพงด่านแรกกูต้องหนาก่อนเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขารู้จุดอ่อนเรา
โอ้ยตัวเล็กนิดเดียวพูดคำว่าจุดอ่อนเมื่อกี้ตัวเล็กนิดเดียวเหมือนครูต่อนิสัยจะเป็นผู้ชายแล้วพี่จะเป็นตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยนะ
เดี๋ยวก็รู้จุดอ่อนแล้วแต่ตอนนี้ FC เขารู้แหละเขารู้แล้วว่าพี่เป็น แล้วคนที่แบบน่าจะแบบมีปัญหามีอคติเฮ้ยพี่วีเจอหน้าพี่วีต้องวีนต้องด่าต้องอะไรนะ เขาคงไม่เชื่อแล้วแหละว่าด่าแล้วมันศักดิ์สิทธิ์จริง ต่อไปนี้กูด่าใครเขาคงจะขำด่าอีกเอาอีกเอาอีก
เพราะ มันเหมือน ความรู้สึกเราอะมันมีความรู้สึกว่าเหมือนพี่วีเป็นคนที่แบบว่าถ้าจะเข้าไปคุยเรื่องอะไรอะแต่จริงๆพี่สิงห์ก็เป็นนะแบบก็ต้องจริงจังเลยแล้วก็ต้องคุยเรื่องนั้นแบบจริงจังเลย
ใช่ใช่ใช่
แบบ เหมือน point นั้น point นั้นเลยแล้วเราเพิ่งเข้ามาด้วยเราก็เลยเหมือนแบบ ระวังตัวนิดนึงเวลาอยู่ต่อหน้าพี่สิงห์หรือว่าพี่วีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มาถึงจุดนี้ก็ ไม่หรอกไม่หรอกพี่วีแต่ตอนนี้แต่ก็ยังไม่คลายความเกรงใจมันก็ยังเหมือนเดิมก็ยังรู้สึกว่า พี่วีก็ยังเกรงใจพี่วีเหมือนเดิม คือพี่วีภาพนั้นอ่ะมันติดอยู่ในหัวไปแล้ว อืม
โอเค
ภาพแบบ คนที่เราเกรงใจอะไรอย่างเงี้ย คนที่จะแบบเราจะเกรงใจในอนาคตมากๆเลย
โอเคครับ
เป็นผู้นำ
เออ
ไปนอนแล้วนะพี่วีไปหาข้าวกินได้แล้วไปนอนแล้ว ตี 1แล้ว ขอให้ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่มีเชื้อเพาะมาอีกรอบหนึ่งหรืออะไรก็ตามแล้วเรา เจอกันในไลฟ์เรื่อยๆค่ะ อย่าไปโพสต์จีบใครอีกนะเดี๋ยวเขาหาว่า ไปจีบใคร อะไรอย่างนี้เดี๋ยว
ปกติไม่โพสต์เลยปกติพี่ไม่โพสต์นะไม่โพสต์จะไม่โพสต์เรื่องอย่างนี้สังเกตได้เลย
คนเข้าใจผิด เออ
คือหน้าโปรไฟล์จะขาวสะอาดมากไม่ว่าจะเป็นมีเรื่องที่มันไม่ดีหรือว่าเรื่องที่มันแย่เรื่องที่มันดีเรื่องที่มันไม่ดีสังเกตเลยหน้าฟีด
อืม
จะหน้าไทม์ไลน์จะไม่มีเรื่องแบบนั้นเลย ขนาดจะไปกดไลค์ใครหรือไปคอมเมนต์ใครเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ไม่เคยไปคอมเมนต์ใครเกิน10ตัวอักษรนอกจากพ่อหญิงสิงห์
อ่ะ
มีแค่นั้น แล้วก็ไม่เคยไปกดไลค์ใครด้วยจริงๆ อืม
แต่วันนี้มากับครูตอบเป็นประโยคเลยนะเป็นเนื้อเพลงเลยนะ มาเป็นเนื้อเพลงเลยนะล่าสุด
อ๋อเหรออ๋อมีคนบอกนี่ว่าต่อเพลงให้หน่อย
โอ้ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเด็กๆไปนอนได้แล้วค่ะดึกแล้วค่ะคุณครูต้องให้ไปนอนแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้พี่วีนอนเร็วๆนะคะ
นอน
พรุ่งนี้จะได้รีบมาเจอกัน
เดี๋ยว โอเค
ใครปิดก่อน
เดี๋ยวจะ
หนูปิดนะหนูปิดนะ คุณตะลักปิดนะ
สวัสดีครับ โอเคไปแล้วนะครับไปนอนละ